สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux บอกเลยนะว่าทุกชิ้นไม่เสียตังค์สักบาท และทุกชิ้นที่พี่แป้งเอามาเนี่ย พี่แป้งสอนหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้เลย แต่งตัววันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะสองชุด สอง สไตล์นะคะ จะเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลย
ว้าว เราไปดูชุดผู้ชายชุดแรกกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าครั้งนี้นะคะ พี่แป้งจะมาในโทนชุดดำแดงนะ บอกเลยว่าเท่มาก โอ้โห ชุดฟรีนี่ปังขนาดนี้ได้เหรอ เราไปดูพ็อปอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นผมนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าพี่แป้งได้ฟรีมานะคะ จาก map นานั่นเอง ส่วนแฮมเบอร์เกอร์ที่อยู่บนหัวนะคะ ก็จะมาจากทอมมี่เพลย์นะคะ พี่แป้งสอนแล้วเรียบร้อย และก็แว่นตานะคะ เป็นแว่นของกุชชี่ และก็จะเป็นเสื้อกับกางเกงนะคะ ที่เป็นสีดำเป็นคอลเลคชันใหม่ของทอมมี่เพย์นะคะ ฟรีเหมือนกันเลย พี่แป้งสอนรับแล้วเรียบร้อย และก็จะมีกระเป๋านะคะ ที่เป็นรูปสเปรย์นะคะ บอกเลยว่าเท่มาก เข้ากับชุดสุดๆไปเลย พี่แป้งก็สอนรับไปแล้วนะคะ ส่วนกระเป๋าคาดอกข้างหน้าก็จะเป็นของทอมมี่เพลย์เหมือนกัน หวังว่าน้องๆจะชอบนะคะ ว่าชุดผู้ชายชุดนี้ น่าจะถูกใจน้องๆหลายๆคนเลยค่ะ เราไปดูชุดที่สองกันเลยดีกว่า เราก็มาถึงชุดผู้หญิงกันบ้าง ว้าว วันนี้เรามาสไตล์แบบผ้ามัดย้อม บอกเลยว่าน่ารักมาก ชุดผ้ามัดย้อมนะคะ พี่แป้งยังไม่ได้สอนนะคะ แต่เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะ ว่ารับยังไงนะคะ น้องๆต้องเก็บดาวให้ครบทั่ว map ตามที่เขากำหนดนะ ส่วนกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าดวงอาทิตย์บอกเลยว่าน่ารักมาก พี่แป้งสอนไปแล้วเรียบร้อย ส่วนหมวกสีทองนะคะ พี่แป้งก็สอนแล้วเรียบร้อยนะคะ น้องๆ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เล่นไม่ยาก ส่วนที่เป็นน้ำหนามบนหัวพี่แป้งก็สอนแล้วนะคะ นี่บอกเลยว่ามันจะได้ดูแบบเฉิดฉาย แล้วก็ทรงผมนะคะ ทรงผมจากซันซิลนั่นเอง ได้ฟรีมาเหมือนกันศูนย์ Robux แน่นอน ส่วนหน้าตาที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ พี่แป้งเพิ่งสอนไปเมื่อวานนะคะ ว่ารับยังไงนะคะ สามารถไปดูได้เลย ส่วนเจ้ามังกรน้อยหรือน้องกระรอกนะคะ พี่แป้งก็ไปรับมานะคะ จากด่านซัมซุงนะคะ น้องๆก็ไปสามารถรับได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ หากน้องๆชอบนะคะที่พี่แป้งมาแต่งตัวสู่ Robux แบบนี้นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะ พี่แป้งจะได้ทำ อี พี ต่อๆไปนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ